ครับ
อ้าวพี่น้องทุกอาชีพย่อมมีความเสี่ยงครับดูครับคนหว่านแหยังเสี่ยงเลยครับ
เอ่อทาง ตะวันตกด้านตะวันตกครับก็ซื้อบัตรซื้อ
<laughs> เออเอาพี่น้องสวัสดีครับผม
กันทุกคนนะครับ
อ่าคลิปนี้นะครับอยู่ที่บ้านสี่เหลี่ยมเจริญนะครับ
เพราะว่า คณะกรรมการกำลังจะตรวจอยู่ครับถ้าบ่มีหมวกบ่มี
ตำบลแสลงพันธุ์นะครับอำเภอลำปลายมาศ
บัตร ตามกติกาของเฮาครับ
บุรีรัมย์ครับ
เออหมวกใส่ไว้ใส่เลย
บัตรแพสามร้อยฝั่งร้อยห้าสิบครับ
อยู่ฝั่งเป็นสี
อันนี้เป็นแหใหม่ครับเพิ่งเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับมาถึง
ฟ้าสีเขียวครับ คนแพ้กับเป็นสีม่วง
เพิ่งมาถึงครับ
ครับให้คณะกรรมการตรวจบ้างครับตรวจบ้าง
ไอ้ยาใช้แต่แหกรุงเทพเฮ้อ เอา แหเด็กเทพครับแหเด็กเทพ
ครับก็จะได้เวลาเลยครับเตรียมตัวเลยครับ
<laughs> เอออ่ามีเอมีเออละมีเอมีเออละ
เตรียมตัวเสียครับว่าท่านเอาอีหลีครับเดี๋ยวผมจะ
โอ้เตรียมตัวเตรียมตัว
แจ้งอีกทีนึงครับ เตรียมไว้เตรียมไว้ครับ
<laughs> เอาพี่น้องวันนี้มันครึมครึมครับอาจจะมืดมืดหน่อยครับ
จะบอก ร้อยครับร้อยพี่น้อยครับ
ย้อนแสงบ้างอะไรบ้างก็
เออพอท่านจะทำพอท่านสี่สิบนาที
เอาตามสภาพครับ
ไม่เกินเออสี่สิบสองนาที
เดี๋ยวค่อยเดินเลาะ
เออนั่นแหละครับใกล้เราใกล้เราครับเตรียมเตรียมเตรียมเลยนะครับ
วนเอาครับพี่น้อง ฝั่งนี้จะลึกนะครับฝั่งนี้จะลึกตรงหน้าผมเนี่ยโซนนี้จะลึก
เออ
สี่เมตรนู่นครับ
เดี๋ยวว่าหลายนาทีแล้วครับ
ฝั่งนู้นก็จะตื้นๆหน่อยครับ มาลุ้นกันพี่น้อง
เออ
จะมีช็อตเด็ดอะไรไหมครับชาแรกใครจะโดนปลาใครจะโดนไม้
อ่าฝากฝากล่อล่ออีกหน่อยครับล่อล่อ
<laughs> หรือใครจะโดนอะไรครับเดี๋ยวรู้กันครับ
เพราะว่าการกรรมการกรรมการกำลัง
สักครู่สักครู่
ปลาหวาย
อ่าอะไร อะไรอะไรเอออะไรกัน <laughs> เออให้สัญญาณผมบอกเออเออนี่นะ
โอ้ของไม่บ่ โอ้ของไม่ครับมันหมาน
เอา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  นี่พี่น้อง มาเขาเอเออรอบที่หนึ่งแล้วนะครับ อ่ายัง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 ไม่ผ่านครับรอบที่หนึ่ง ยังไม่ผ่านการโหวตครับ <laughs> มามามา
ครับใจเย็นๆครับใจเย็นบ้านหอบเวลาครับเดี๋ยวเดี๋ยวน้อยครับ
อ่ารอบสองรอบสองอ่า อ่า ผลการโหวตรอบสองยังไม่ผ่านครับยังไม่ผ่าน
เป็นไง
<laughs> อ่าอ่าอ่าผมว่ารอบสามไม่น่าจะรอดครับ ก็ยังไม่ถึงเวลาหรอกครับแต่ว่ามันเป็นสัญญาณ อย่างหนึ่ง เป็นรหัสลับอย่างหนึ่งครับ ที่เขาจะพร้อมใจกันหรือใครจะเป็นแกนนำครับไม่รู้ครับ แห่พุ่งจากตรงไหนตรงนั้นแหละ
เดี๋ยว ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นกำลังตรวจ
ใจเย็นใจเย็นครับผมถ่ายอยู่ใจเย็นใจเย็น <laughs> เฮ้ไม่จะเปิดก่อนอย่าใจเย็นครับใจเย็นเออ เออเดี๋ยวเขารู้ว่าวานก่อนเขาเออ เห็นป่าบอลปั๊บแหใหม่สั่นนี่น้องอยู่ไม่ได้จะใส่ก่อนเลยป่าบอล เออ อ๋อเฮอยากทำการรู้จักปลาเต็มที่แล้ว แหใหม่ร้อนครับ อ่า
ใจเย็นครับใจเย็นเดี๋ยวอยู่
เออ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 ยังยังอุตส่าห์ช่วยเออเขาอยู่นะ
สิบนาที
เออเออ
ใจเย็นครับเดี๋ยวผมจะนับ
โอ้โห
เออเดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็นๆพร้อมกันครับที่พร้อมกันครับเพราะว่าป่าเพิ่นกำลัง
ยังยังครับ ยัง ยังไม่ผ่านการโหวตครับยัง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 
แล่นใส่แล่นตัวอยู่ครับ
ยังไม่มี
รอรอให้ป่ามันอยู่ครับ
แหใหม่เมื่อยแขน แหใหม่เมื่อยว้า
ครับผมก็จะได้ให้สัญญาณไปจากครับจากเริ่มนับไปครับ
เออ
อ้าวครับพร้อมแล้วเนาะครับเนาะ
อ่าเออเออเออจว
สิบ แปดอ้าวโอ้
ดนี่โอ้ไปแล้วครับไปแล้วครับเอ
ครับครับขอขอบคุณครับคอยมันหมานทุกคนครับ
อ จาแรกลงไปแล้วพี่น้องผ่านการโหวตเรียบร้อย มา แหใหม่แตกอยู่บานมาแหใหม่ใจร้อนด้วยพี่น้องอ่ะ
แม่มึงตำหักอยู่ค่ะ
ทำหักอยู่ค่ะ
เพลงให้เพิ่นฟังกันนะครับ
เอารอลุ้นพี่น้องจาแรกลงกันไปแล้วครับ ตรงไหนจะเด็ดตรงไหนจะซูมยุ่ม อ่าโน่นโน่นครับอ่าขึ้นแล้วครับ จาแรกทางนู้นขึ้นนะครับตรงกลางๆ เป็นสวายครับเป็นสวายโอ้โอ้นู่นครับ ตะเพียนอ้าวมีสวายมีตะเพียนอยู่พี่น้อง บาดพี่น้องตะเพียนใหญ่ บาดอยู่ตรงหน้านี่แหละครับใสโลครับใสโลบเริ่มเลยครับ ฮ่าพี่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  โอ้โอ้โอ้อ้าวอ้าว <laughs> โอ้ยตะเพียนแม่โลพี่น้องแม่โลครับ สายใหญ่สายใหญ่ เนี่ยนะนะครับใกล้ๆตรงนี้ขึ้นแล้วครับบาด เป็นสวายครับ อ่าสวายพี่น้อง นู่นนู่นเห็ดแดงๆทางนู้น ปลาอะไรเนาะปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ปลานิลใหญ่ครับปลานิลใหญ่ สายใหญ่เลยครับปลานิล อ่าพี่น้องลงไปงัดขึ้นมาแล้วลงไปงัดขึ้นมาแล้วกี่ตัวดู เอาตัวหนึ่งครับตัวหนึ่งเป็นสวายครับ ลงไปงัดเมื่อกี้ใช้ติดไม้ด้วยครับ นิกนิกนิกโอ้โอ้โอ้เออ เอา เอาเอาเอา นู่นครับพี่น้อง ปลานิลใหญ่ปลานิลใหญ่โอ้ เริ่มเลยครับ ครับเรือสีน้ำเงินครับปลานิลไซใหญ่ นู่นครับเจ้านู้นก็โดนสวายเหมือนกันครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นโปรโมชั่นสวายครับ เลาะฟังเลาะฟังขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมาอีกแล้วเอ้ย เมื่อกี้ตะเพียนใหญ่ครับอันนี้ตะเพียนไม่ค่อยใหญ่ เนี่ยมันรองจากกันใหญ่ สวายอีกตัวหนึ่งครับ สี่ตัวแล้วครับสี่ตัวแล้วครับ ได้ครับบัตรแล้วครับร้อยห้าสิบบาทครับฟัง ครับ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 โอ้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  โอเคครับขอบคุณครับเออ ดีนะชื่อสรยาทเขาเรื่องอะไรจำง่ายโอ้นี่นี่ทางนี้โดนแล้ว <laughs> เมื่อกี้ชี้แกหวานข้างหลังครับโดนแล้วครับสวายอ้าว นั่นก็สวายครับ มากันเรื่อยๆครับเริ่มเข้าแล้วครับ เจ้านี้อะไรนะครับเป็นปลา โอ้ตะเพียนครับตะเพียน อ่าพี่น้องดูใสตะเพียนครับใสตะเพียน อ่าภาพอาจจะมืดๆหน่อยนะครับฝั่งนี้ย้อนแสงนิดนึงพี่น้อง เพียนตัวงามอยู่ครับ อ่าพี่เล้งโดนแล้วพี่เล้งโดนแล้วครับปลานิลใหญ่ปลานิลใหญ่ อ่ามีการเรียกอวดกันก่อนครับไซใหญ่ครับปลานิลใหญ่ เบอร์เริ่มเลยครับ ดูครับทางนู้นเข้าอีกแล้วครับ สวายหนึ่ง หนึ่งหรือมีอะไรเพิ่มไหมครับปุ๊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 บอ่าตัวหนึ่ง ปุ๊บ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 เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วเป็นเป็น ปลานิลปลานิลใหญ่โอ้ยปลานิลไซใหญ่พี่น้อง ตัวนี้โลกว่าแล้วมั้งครับ ตัวใหญ่มาก ครับตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ แล้วขึ้นมาอีกตัวแล้วครับ เอ้ยตัวที่ห้าผ่านไป แหกรุงเทพเป็นยังไง นู่นแหเทพละโอ้โหแหเทพยังไม่ได้ทั้งตัวเลยครับ <laughs> อ๋อมันไม่รู้จักปลาบ้านเราทางนี้หรอก <laughs> อยู่ใกล้กันพี่น้องแหแกยังไม่โดนเลยครับแหใหม่ด้วย อ่านี่เป็นสวายครับตัวที่ห้าตัวที่ห้า อ๋อขาดแล้ว บอกโอ้ยแหใหม่ขาดแล้วพี่น้อง <laughs> บอกแล้วอย่าใจร้อนเมื่อกี้น่ะ <laughs> เออ อ๋อพี่น้องตะเพียนขึ้นอีกแล้วครับตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่มา ตัวเบิ่มเลยดูครับ ตะเพียนมีแต่ตัวงามๆพี่น้องเรียบร้อย มา มาหวานคู่กันเลยแหเทพ นะครับ ปึ๊บปึ๊บ ไป รอบนี้จะมานไหมพี่น้องตวดโอ้โหเอาดูแหเทพสิแหเทพ มา
เจ้าห้าวไฟตังนี่เจ้าห้าวไฟ
มาแหเทพโชว์ผลงานแน่ เอานี่ตั้งนี่ตั้งนี่ อ่าดูดูดูครับดูแหเทพหน่อยครับ <laughs> ไอ้ยาจู โอ้ โอ้มันติดไฟแดงมากว่าจะถึงติดไฟแดง โอ้ เออ เอาแหเทพครับ โอ้พี่น้องตะเพียนนู่น ได้ตะเพียนอีกแล้วครับได้ตะเพียนตะเพียน พี่เล้ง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 บาตะเพียน อ้ ตะเพียนพี่น้อง อ๋อเรือนั้นเรือนั้นเห็นตีน้ำแป๊บๆเห็นตีน้ำแป๊บๆครับเป็น สวายหรือเปล่าครับเรืออะไรครับเอาโอ้โอ้เอาแล้วครับเอาแล้วครับ สวายแน่นอนมาหนึ่งแล้วครับหนึ่งแล้ว มีเพิ่มไหมมีเพิ่มไหม ฮึบฮึบนินนินนินสักตัวมันนะ ปึ๊บ อ่ะยัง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 เอาโอ้ไม่มีเพิ่มครับตัวเดียวครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเมื่อกี้วานไม่แตกเป็นไงแหเทพโอ้โอ้ยแหเทพไม่รู้จักปลาเลย <laughs> โอ้ ยังไม่รู้กลิ่นปลาเลยเป็นยังไงเนี่ยโอ้โอ้โอ้พี่น้องดู โอ้สองตัวครับมา ได้ปลาอะไรแวบๆเนาะเมื่อกี้ มีสวายตัวหนึ่งนะครับตัวโอ้เป็นตะเพียนครับตะเพียน ตะเพียนใสใหญ่อยู่ครับ แล้วก็มีสวายอีกตัวหนึ่งบาด เห็นแต่หางครับเห็นแต่หางหักเงียงอยู่ครับหักเงียงอยู่ เป็นสวายครับ นู่นครับ สวายใสกำลังสวยอยู่ครับ อ่า เอาดึงขึ้นเมื่อกี้ครับเห็นแวบๆปลาอะไรน้องปลาปลาปลาโอ้น่าจะเป็นปลาตะเพียนครับ ตะเพียนนะ ปึ๊บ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 มาหนึ่งครับมาหนึ่งมาโอ้แหดองครับลงแล้ว เนี่ย เอาเอาเอาเห็นเดินผ่านไปแวบๆได้มาแล้วครับนี่ อ่า ได้แล้วครับกับแกล้มเย็นนี้ ไอ้ย่าไอ้ย่าได้สองเลยโอ้โห อ้าวนี่พี่น้องแพ็คคู่แพ็คคู่เออ แพ็คคู่เลยครับเป็นสวาย โอ้ทางนู้นขึ้นอีกแล้วครับปึ๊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 บเป็นสวายครับแหแดงๆนู่นครับ อาพี่น้องปลานิลใหญ่ปลานิลใหญ่บอ นี่ครับปลานิลไซส์ใหญ่โอเคโอเคครับ เริ่มมาแล้วครับปลานิลครับตัวใหญ่ๆ เอ้ยตะรามครับตะราม เย่เย่ได้ปลานิลใหญ่ ดูครับ แต่ได้ของใหญ่แล้วต้องเย่เย่ไว้ก่อนครับ อ้าวมาแล้วครับอีกตัวมาแล้วตะเพียนสวยงาม ปลาขยันมันเพียรนะครับต้องปลาตะเพียนนะครับกินแล้วทำงานไม่หยุดไม่หย่อนนะครับโดยเฉพาะงานกลางคืนนะครับ <laughs> ปลาภาคเพียร เออ โอ้นี่นี่เขาได้อีกแล้วทางนี้นี่ อ่า อยากเห็นอยากเห็นแหเทพได้ปลาน่ะ <laughs> แหเทพขาดหมดแล้วโดนไม้ โอ้เอามาเจิมไม้เลย แหเทพเอามาเจิมไม้เลย เดี๋ยวเพิ่งสั่งเพิ่งมาถึงครับสั่งมาจากกรุงเทพ
เทพทำแล้ว
ฮะแหเทพทำแล้วมาเออ มามาบอกแหเทพทำ
อยู่หรือเปล่าล่ะ
ฮะเอาเราอยู่หรือเปล่า มันเห็นรูขาดหรือเปล่า
ไม่รู้
มัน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 ไม่รู้มัน มัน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 อ่ะมันอ่ะมันมันมันอ่ะโอ้แหเทพโอ้ย
โอ้ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
โอ้ โอ้ถ่ายเลยถ่ายเลย
ถ่ายเลย
ปาดแหเทพรู้จักปลาแล้ว
แห่เทพแห่เทพ
แหเทพครับ
สั่งมาใหม่ๆสดๆแห่เทพ
ไอ้ยา เออเอานี่ครับ
เออ
เออเออ ปาดประกาศศักดาแหเทพจนได้ครับ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวว่าแห่เทพกระจากนะเว้ยกระจอก
เออ
มันมาอีกแล้ว
เอ อเอาเอา นี่ครับถึงมาเพิ่งมาถึงสดสดร้อนร้อน นี่แทบจะเอาไม่อยู่นะครับอ่า
เอออยู่แห่เทพดิ
แกแกแทบจะหว่านก่อนเขาด้วยซ้ำแหร้อน
เออ
เพิ่งมาถึง
สองโลได้ไหมได้เนาะ
ไม่ถึงไม่ถึงครับ
ฮะโล
ไม่ถึงครับโลโลกว่าอยู่
โลห้าขีด หรือหกขีด
อ่าอ่ามีผลงานให้ชมแล้วครับแห่เทพนะครับ
เนาะ
เรียบร้อยครับ
เออ
แห่เทพเรารู้จักปลาแล้วครับ
เออ เดี๋ยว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  เออ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เพิ่งแค่นั้นมันเข่าไปแล้วนะ บ่ได้บ่ได้บ่ได้ แห่เทพแห่เทพ
แห่เทพแห่เทพ
แห่ใหม่แห่ใหม่แห่ใหม่
เอาแห่เทพแห่เทพครับแห่เทพไม่ธรรมดาครับประกาศศักดาให้โลกรู้ นู่นครับ เสื้อสีชมพูขึ้นอีกแล้วเป็นปลาตะเพียนหนึ่งสวายหนึ่งครับ มาแพ็คคู่อีกแล้วครับ เมื่อกี้เราก็ได้ชมผลงานแห่เทพไปแล้วนะครับเป็นที่ประจักษ์แก่สายตานะครับ ว่าแห่เทพทำงานนะครับ
หมูมันมาอีก
อ๋อมันจะมีหมูมันมาอีกโอ้เอา มาแห่เทพครับ แห่เทพบอกต้องเอาเป็นคู่ <laughs> โอ้ดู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 ขึ้นอีกแล้วครับ เราดู อัดขึ้นมาเลยครับเมื่อกี้ดู สวายครับตัวใหญ่อยู่ครับ ครับ เป็นสวายครับ อุ้ยปลานิลครับพี่น้องนึกว่าสวายเป็นปลานิลใหญ่ครับ มองไกลๆนึกว่าสวายครับเป็นตีน้ำแรงปลานิลครับใส่โลกว่าเลยครับ เจ้านี้ก็โดนปลานิลใหญ่ครับเรือเหลืองดูครับบื้อ ตัวงามครับปลานิล มาว่านหาหมูมันแล้วครับ มามาแท้หมูมันมาแท้ครับมาดูครับหมูมันจะเป็นจะเป็นปลาหรือจะเป็นไม้ครับหมูมัน <laughs> จวดเออ
มันเคลียร์ฝั่งว้า
<laughs>
ปลามันเคลียร์ฝั่ง
เออ จวดอ่าแหดองลงไปแล้วอู้ตรงนู้นขาดเมื่อกี้ แหแหเขียวเมื่อกี้ขาดครับ แหดองลงมาแล้วครับรอลุ้นครับ มามาพี่น้องดูครับเมื่อกี้แกวานแหดองทิ้งไว้ครับ แกสาวจากฝั่งนู้นมาเป็นสวายนะครับ อ่า เราลุ้นแหดองแกครับ อ่าดูครับดูครับนิกครับนิก
เอา ได้ปลาได้แบบ
นิกมุดมุดป่าแล้วครับ ปลาตะเพียนอยู่แบบนี้แหละพี่น้อง
โอ้เดี๋ยวเขาปลาไปสั่งอยู่
มุดไล่ปลาตะเพียนครับ
ฟังคือว่าละมันเตี้ย ตาดูเป็นเอฟซี
เอารอลุ้นครับรอลุ้นครับ
โอ้ โอ้ลงลงให้ได้จับปลาสองมือ
เออ โอ้จะปลาสองมือมา เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเต้นจังหน่อยจังหน่อยโอ้เราได้
แจ้งนายอาสัต
นี่ครับแหเทพแหเทพทำงานครับอารมณ์ดี
เทพทำงานไปแล้ว
เอาไปชั่งแล้วครับตอนนี้เอาไปชั่งแล้ว
เดี๋ยววัน
เออสวัสดีครับผมเออ
เรียกเรียก
เออ เอาแหดองไม่เข้าครับไม่เข้านะครับแกวานแช่ไว้ไม่เข้า
เอา เจ้าเฮ็ดแบบไหนน่ะ
เอาขึ้นมาอีกแล้วครับ เออตะเพียนตะเพียน
เลยดิยา
นู่นครับไปจับมาอีกแล้วครับ
เออ จับปลาเยอะ
นู่นนู่นก็ได้อีกแล้วเขาได้อีกแล้ว
เออ ว่าไทยหรอก
เออ
ได้หลายคน
เราไม่เอาเหเทพทำเหมือนเขาบ้างนี่
เออ ไม่ได้
<laughs> สองโล
น่า
ว้าสองโล
เออเขาจดไว้แล้วบ่ เขาจดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเขาประกาศรางวัล
เอาพี่น้อง สองโลพอดีป่ะ
เดี๋ยวเขา สองโลก็ขีดดอก
สองโลกว่าเด้พี่น้อง
สองโลเครื่องขีดหน้าน่ะ
อ่าสองโลนิดนึงครับนึกว่าไม่ถึงครับนึกว่าไม่ถึง
เออรางวัลที่สามโนนออยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยมั่นใจมั่นใจ
อ่า เออมั่นใจ
พันหนึ่งร้อยแปดสิบบาท แห่เทพครับผืนนี้ อ่า อ่าได้ตัวหนึ่งแล้วครับจวดเออ อ่าชุ่มคอ น้ำใสมันดีอย่างนี้แหละครับชุ่มคอ
เลขไม่มีหกงวดนี้
เออของงวดนี้ไม่มีหก
ไม่มีหกมีเก้ามีหนึ่ง
ไอ้ยา
จัดไป
จัดไป นี่ครับวันนี้วันที่หนึ่งด้วยครับวันนี้วันที่หนึ่งด้วยจัดไปหนึ่งกันยาเอ้ยหนึ่งตุลาครับ หนึ่งตุลาหกหกครับ อ้าวเห็นปลาใหญ่ผมเห็นปลาใหญ่อยู่ <laughs> โอ้ปลาตะเพียนพี่น้อง โอ้ยตัวใหญ่เลยครับ นี่พี่น้องดูครับเขาไปจับปลาสองมือมาเมื่อกี้เนี่ย ผลงานครับฟังครับฟังไม่ธรรมดาครับยังอยู่ในแหอีกหลายตัว <laughs> เออพี่น้องดูดูดูครับ คนมาแอบฟังอยู่ครับเล่นปลาใหญ่อยู่สองตัวนี่ พี่น้องปลานิลก็โลกว่าครับตะเพียนก็โลกว่าครับ สองตัวสองโล เกือบสามโลดูแล้วบ้างเลย
ประมาณนั้นแหละ
ปลาพี่น้องอยู่รอบฝั่งได้เกือบสามโลอ่ะอ้าว สองตัวใหญ่ครับสองตัวใหญ่ พี่น้องก็ โซนที่ผมอยู่ตอนแรกตรงนี้จะเป็นน้ำลึกนะครับน้ำลึกตอนนี้น้ำตื้นหน่อย แต่ปลาไซส์ใหญ่อยู่ครับแต่ว่าน่าจะมันห่างนิดนึงครับห่างหน่อย ตรงนู้นก็บอกว่าเป็นปลาทูบหน่อยจะวางยาก อ่ะก็มีหมานมากหมานน้อยแล้วก็ไม่หมานบ้างเอาก็คละคละกันพี่น้อง <laughs> ที่แน่ๆครับหมานที่จุดทางนู้นแล้วครับแห่เทพครับแห่เทพ อ่ะ อ่าโอเคพี่น้องคลิปนี้มาฝากกันแค่นี้แหละครับเดี๋ยวบ่อหน้าเจอกันใหม่ครับ ตอนนี้ก็ เริ่มทยอยขึ้นบ้างแล้วครับบางคนก็ดองไว้ครับมีดองไว้เพราะว่าปลาไซส์ใหญ่ครับตะเพียนกับนิลไซส์ใหญ่